ถ้าเกิดว่าเรามาเอาโน้ตตัวนี้เราบอกว่าเนี่ยคือ major scale หรือสูตร major ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเขาเรียกไอ้ตัวที่1 major เลย คือตัวนิ้วชี้ คือตัวนิ้วชี้ในหนังสือ pattern ที่1นะ ใครมีหนังสือเปิดไปดูเราสังเกต pattern ที่1 pattern นี้บนสุดเลย ไอเนี้ยคือสูตรนี้ ทีนี้ผมจะเอาสูตรนี้มาเขียน ถ้าผมเอา A ผมก็เขียนบนล่าง ข้ามช่องมาบนล่าง ข้ามช่องมาบนล่าง เราก็เติมลูกเมียน้อยเข้าไป ถามว่าเนี่ยคือสเกลอะไร เมื่อกี้ผมบอกว่านิ้วชี้ นิ้วชี้ฝรั่งเรียกอะไรครับ ดัชนี ดัชนีภาษาไทยแปลว่าอะไร ตัวชี้วัด <laughs> คือมึงอยากชี้อะไร มึงเอานิ้วชี้ชี้ก่อนเพราะฉะนั้นภาษาไทยโคตรเท่บอกเลย ตัวชี้วัด ดัชนี หรือ index finger <laughs> ฝรั่งเรียก index finger index finger อยู่ที่นิ้ว นิ้วชี้อยู่ที่โน้ตไหน โน้ตตัว A เพราะฉะนั้น root สาย 6 อันเนี้ยคือ A major scale get ไหมง่ายไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือ เอาถ้าสูตรนี้มันใช้ได้ผล กูก็จำสาย 6 สิวะมันก็เลยกลายเป็นที่ว่า อ่ะ เอาใหม่ เอาอีกสักตัวหนึ่ง เอา F อ่ะ บนล่างก่อน บนล่าง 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 ลูกเมียน้อย สเกลอะไร